ชีอะไรไม่ชอบว่ายน้ำ
ใช่ครับ
ชี ชีอะไรอะ ชีขี้หนาว
ผิดครับ
ชีอะไรอะ ชีเปลือย
ผิดครับ
ชี
เฉลยไหมครับ
เฉลย
She don't like swimming.
She don't like swimming อ้าวอดเลย
เออไม่จุ๊บแม่เลย
อดจุ๊บแม่เลยอาถามใหม่
ลุงนี้ผมถามว่าถ้าเกิดแม่ตอบไม่ได้ผมจะจุ๊บดีกว่า
เออ
อืมไม่ทำจุ๊บผมนะ
เอาคำถามใหม่
ครับ
หืม
อืม หมาคนตีกันใครชนะ
หมา ถูกไหม
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าหมาหมู่
ผิดครับเพราะอะไร
หมามีสี่ขา
ผิดครับ
ก็แม่ตอบหมาถูกแล้วอะ
แล้วเพราะอะไรครับ
ก็หมาชนะไง หมามันดุกว่า
ใช่ไหมครับไหมครับ
เออ
หมามัดเยอะ
หมาหมัดเยอะ จบเกมแล้ว แม่ตอบถูกนะ
ตอบถูกแต่ว่าหาเหตุผลไม่ถูก
แต่มันถูกอะ ไหนรางวัลอะ
ประมาณก็คือ
หืมอ้าว อือหืออืมสุดยอด